ในเมืองไทยยังมีหลายสถานที่ซ่อนเรื่องราวไว้มากกว่าที่เราเคยรู้ และวันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ยอดเขาที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งสมาธิและศิลปะอันวิจิตรงดงาม วัดป่าภูก้อนตั้งอยู่ท่ามกลางผืนป่าและเทือกเขาในเขตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี แม้จะสร้างขึ้นไม่ถึงร้อยปี แต่วัดแห่งนี้ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในวัดที่งดงามที่สุดในภาคอีสาน ไฮไลท์ของวัดคือ พระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี พระพุทธรูปปางไสยาสน์สีขาวขนาดใหญ่ สร้างจากหินอ่อนขาวนำเข้าจากอิตาลี มีความยาวถึง ยี่สิบ เมตร แกะสลักด้วยฝีมือประณีตจากช่างไทยทั้งองค์ แม้จะใหม่ แต่มวลพลังแห่งความสงบกลับอบอวลทั่วทั้งพื้นที่ ผู้คนที่มาที่นี่มักกล่าวว่ารู้สึกใจนิ่งตั้งแต่เดินเข้าสู่เขตวัด และหลายคนบอกว่าหากตั้งจิตอธิษฐานในใจที่พระพุทธรูปไสยาสน์จะได้คำตอบที่ต้องการในความเงียบของจิตตัวเอง หากวัดใต้น้ำในตอนก่อนคือศรัทธาที่รอเวลาปรากฏ วัดแห่งนี้คือศรัทธาที่สัมผัสได้ในทุกลมหายใจ ถ้าคุณเชื่อว่าบางสถานที่ยังคงจดจำเรื่องราวได้แม้เวลาผ่านไป ฝากกดติดตามไว้แล้วพบกันตอนหน้า ที่เราจะพาคุณไปยังอารามลึกลับกลางป่าที่คนเชื่อว่าสร้างโดยเทวดา